นี่ฮอดแล้ว นี่ มาเบิ่ง นี่ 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 นี่
เออ ใครมันมาเอาเสื่อมาปูในป่าแบบนี้วะ
เออ ข้อยกะว่าจั่งซั้นแหละ หมาตัวใดวะ มันคือซ่างกล้ามาปูตรงนี้วะ
แม่นแม่
เออ ใช่ แล้วแบบนี้มันไม่ค้างเหรอ
แม่น หนูว่านะ ของซุมเนี่ย มันคงสิน้อยนิดเดียวนั่นล่ะแม่ <laughs> มันคงสิแบบว่า คือจั่งเด็กน้อยปูสาดเล่นเฮียนน้อยน่ะจ้ะ
อย่างนี้ พากันมามุงเบิ่งหยัง ฮะ
ก็นี่แหล้วไอ้อินนี่ เจ้าเบิ่งติล่ะ เจ้าผู้ใดปูสาดนอนเล่นกันอยู่หม่องนี้
เออ แม่นลูกหล่า แม่ว่านะ ของมันนะ คือสิน้อยติ๊ดปิ๊ด คือลูกหล่าว่าอีหลีแหละ
จริง มันก็คงจะเละแหละ มันก็เลยไม่กล้าไปเปิดไฟทางในที่สว่างอะ
โอ้ย ไอ้อินเราบ่น้อยเด้อ เราใหญ่อยู่
เดี๋ยว ผู้สา มึงฮู้ได้จังไดว่าของบักอินน่ะ มันเยอะ
ก็สาดอันเนี้ย ไอ้อินเราเป็นคนมาปู พาหนูมานอนเบิ่งดาวตอนกลางคืนน่ะ หนูยืนยันเด้อว่าของไอ้อินน่ะ มันบ่น้อย
ไอ้อิน หมายความว่าไงนี่ฮะ